สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคม 2567 สำหรับการอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าเดือนตุลาคมนี้ราศีกันย์ ลัคนากันย์จะเป็นเช่นไรมีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ หนึ่งไม้การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็6ไม้ King of Swords ราชาดาบ The Hermit ไพ่ฤาษีนะคะ The Magician 5เหรียญ Judgment ค่ะ9ดาบ4ถ้วยนะคะแล้วก็ The World โอ้มีไพ่ Major Arcana ถึง4ใบนะคะมองว่าเดือนนี้อาจจะ มีอะไรที่เป็นพลังงานใหญ่ๆที่เข้ามาเปลี่ยน เข้ามาเกี่ยวข้องสิกับคุณนะคะหรือเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณมีผล กับชีวิตของคุณเยอะนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลขยับออกไปอีกนะคะถึง6เดือนได้เช่นกัน 3-6 เดือนได้เลยนะคะ มาดูซิ จังหวะนี้ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่ามีครูบาอาจารย์ที่ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณหรือคุณอาจจะสัมผัสได้ก็ได้คุณอาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเยอะขึ้นหรือเก็บตัวอยู่คนเดียวเยอะขึ้นนะคะทบทวนถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาในอดีตเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับคุณ อาจจะมีบางโมเมนต์ที่คุณอาจจะรู้สึกเหงาๆหรือคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกเหงาๆแต่คุณอยากปลีกวิเวกหามุมสงบนะคะ รู้สึกว่าปล่อยวางในทุกอย่างเรื่องราวที่ผ่านมามันทำให้คุณได้เห็นสัจธรรมของชีวิตนะคะ คุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมีการเข้าสังคม หรือคุณอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่การงานนะคะสิ่งที่คุณไม่เคยทำคุณอาจจะได้ทำนะมีแนวโน้มมากๆนะคะมีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนที่เขามีความเก่ง พอๆกับคุณแหละมันเหมือนการได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะความรู้หรือได้รับการสนับสนุน support ได้ด้วย เรื่องที่คุณพลาดหวังในอดีตจะ กลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะให้คุณได้ทำหรือว่าให้คุณได้พิสูจน์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็บางอย่างมันอาจจะเป็นวิบากกรรมก็ได้ที่เราเคยพบเคยเจอนะคะ มันอาจจะเข้ามาส่งผลในช่วงจังหวะนี้ แต่เมื่อคุณตื่นรู้ได้เนี่ยคุณจะไม่รู้สึกทุกข์หรือไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือคุณอาจจะได้ข้อคิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเนาะหรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาเบิกเนตรให้กับคุณนะคะเปิดประสบการณ์หรือให้ความรู้ต่างๆนานากับคุณก็เป็นไปได้นะคะทำให้คุณมีกำลังใจทำให้คุณตื่นรู้ คุณอาจจะได้รับความรู้อะไรที่มันถ่องแท้มากยิ่งขึ้นในสายวิชาที่คุณเรียนหรือในสิ่งที่คุณสนใจสถานการณ์ The World บุญอุ้มส่งคุณนะคุณมีบุญมากๆเลยนะคะชีวิตนี้คุณจะไม่ตกต่ำนะคะไม่ลำบากถึงขั้นขีดสุดไม่มีจะกินมันจะไม่มีนะคะจะมีคนเข้ามาอบอุ้มช่วยเหลือคุณแล้วก็มีแนวโน้มของการประสบความสำเร็จคุณอาจจะโดดเด่นในวงการโซเชียลก็เป็นไปได้หรือสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดังใจในช่วงจังหวะนี้ หรือคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศสังคมที่เติบโตมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นในหน้าที่การงานหรือสังคมใดๆก็ตามพบเจอแต่คนที่มีความรู้ มีความสามารถนะคะศีลเสมอกันแล้วก็เป็นศีลในระดับที่สูงด้วย ต่อมา ตัวตนนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณอาจจะไปลงเรียนอะไรใหม่ๆหรือเริ่มจับงานอะไรใหม่ๆได้ด้วยแล้วคุณมีความมั่นใจ มีไฟมีพลังที่จะทำมันให้สำเร็จ ในเรื่องของการงานเป็นยังไงนะคะมาดูซิในเรื่องของการงานเติบโตนะคะประสบความสำเร็จ เป็นที่เชิดหน้าชูตาเป็นที่ประจักษ์ของผู้คนหลายคนใครที่รองานมีโอกาสที่จะได้รับงานนะคะแล้วก็งานบางอย่างคุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยเรียนมาก่อนแต่คุณสามารถที่จะทำได้ดังนั้นโอกาสเหล่านั้นที่วิ่งเข้ามาอย่าปฏิเสธมัน การงาน บางอย่างที่คุณจับมาก่อนหน้านี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนหรืองานที่คุณทำณปัจจุบันเนี่ยขอให้คุณทำมันต่อ มีความสำเร็จต้องบอกว่าเดือนตุลาคมนี้งานโดดเด่นบางคนได้รับโปรโมทที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยมีข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของงาน ต่อมานะคะ มา และก็รวมถึงบางคนอาจจะมีชื่อเสียง เกี่ยวกับ งานที่เราทำอยู่ด้วยนะคะทุกช่องทางเลย ต่อมามาที่เรื่องของการเงินนะคะ การเงิน ยังสามารถที่จะหาได้กันยาวๆไปเลยนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น การเงินเนี่ยบางคนอาจจะทำยอดถึงเป้านะคะอาจจะมีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นหรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้เราได้เงินบางอย่างที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าการใช้จ่ายบางอย่างก็เราก็ใช้จ่ายแบบ ตามอัตภาพคือไม่ได้พยายามที่จะ ใช้จ่ายแบบมีสติเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้นะคะดังนั้นก็คือใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะ เงินทองหาได้ยังหมุนวนได้แต่ว่ามันมี5เหรียญตรงนี้ อาจจะมีคนเข้ามาขอยืมเงินคุณก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณไปช้อปปิ้งออนไลน์เยอะเกินคุณอาจจะขาดสภาพคล่องได้ หรือว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องไปจ่ายเงินเกี่ยวกับสุขภาพนะคะดังนั้นยังไงก็ต้องให้ดูแลสุขภาพหรือว่าให้ปล่อยวางในเรื่องความวิตกกังวลให้ได้นะคะเพราะไม่งั้นคุณอาจจะไม่สบายได้เนาะ คุณอาจจะต้องได้ใช้จ่ายเงินในการรักษาพยาบาลตัวคุณเนี่ยหรือว่าต้องไปจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของประกันอะไรหรือเปล่าเราอาจจะมีความวิตกกังวลกลัวนะคะเราอาจจะไปซื้อประกันเพิ่มก็ได้นะคะแล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเงินที่คุณไม่ได้แผ่นไว้อะแล้วพอมาจ่ายตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ากระเป๋าฉันเบาเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะ การเงินมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะทุกคนหรือว่าบางทีเราอาจจะได้รับเงินตกเบิกหรือว่าเงินที่เราเคลมประกันอะไรใดๆมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีโชคในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ ที่แน่ๆก็คือโชคเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนี้แหละอันเนี้ยสำคัญนะคะเพราะว่า เหมือนทำอะไรช่วงจังหวะนี้มันเป็นเงินเป็นทองมันประสบความสำเร็จได้หมดเลยได้เงินตำแหน่ง ที่เพิ่มขึ้นจากประสบการณ์ในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นเงินทองที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้หรือการเข้าสังคมการพบเจอผู้คนที่หลากหลายนะคะ ต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ ต่อมามาที่เรื่องของความรักนะคะเริ่มต้นที่ความรักคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้คนมีแฟนที่ผ่านมาอาจจะทะเลาะกันหนักหน่วงหรือรู้สึกว่าปรับความเข้าใจกันไม่ได้มันอาจจะเป็นช่วงวิบากกรรมที่พวกคุณได้เจอกันมาหรือว่าในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีช่วงวิบากกรรมเหล่านั้นที่เกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าจะมีการ ตื่นรู้ในทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะมีการปรับความเข้าใจกันได้ ช่วงจังหวะนี้ ความรักนะคะก็อาจจะดูเหงาๆแต่ก็ยังคุยกันอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเราอาจจะทะเลาะกันหนักหน่วงนะคะแต่ความรักก็ยังเหมือน support กันอยู่ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือบางเรื่องมันอาจจะยังทำได้ไม่โดนใจนะคะก็ต้องยอมรับว่าบางคนอาจจะเป็นช่วงจังหวะใช้กรรมระหว่างกันก็ได้อาจจะเป็น คู่เวรคู่กรรมก็ได้นะคะที่ตามกันมา ช่วงจังหวะนี้คุณจะรู้สึกปล่อยวางมากยิ่งขึ้นหรือสบายใจมากยิ่งขึ้นหรือสำหรับใครบางคนถ้าดีลกับใครที่มันทำให้ชีวิตคุณรู้สึกย่ำแย่มากๆนะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการหลุดพ้นจากกันก็ได้นะคะแต่มีสถานการณ์ The World มันไม่ได้ทำให้คุณทุกข์นะคะ คุณมีเกราะกำบังของคุณนะคะแล้วก็คุณก็มีผู้คนมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือว่าการเติบโตเกี่ยวกับเรื่องของความรักกับคนคนนี้เราเข้าใจทุกอย่างเราเปลี่ยนมุมมองได้นะคะเราสามารถเข้าใจ ในสัจธรรมบางอย่างได้โดยที่ตัวเราเองน่ะไม่รู้สึกที่จะเจ็บปวดอะไรแล้วนะคะ มาดูเพิ่มเติมนะคะความรักราศีกันย์คนมีแฟนจะเป็นเช่นไรตุลาคมนี้ Queen of Swords 2เหรียญ King of Swords นะคะเนี่ยไพ่คู่ ราชินีดาบแล้วก็ราชาดาบนะคะ สำหรับบางคนความรักอาจจะมีปัญหากันในเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็เป็นไปได้นะคะหรือใครคนนั้นอาจจะทำปัญหาอะไรบางอย่างหรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมันเลยทำให้หลายๆอย่างของเราเนี่ย มันอาจจะไม่ราบรื่นแบบที่เราตั้งใจนะคะสถานการณ์ของการแก้ไขปัญหาหรือการทะเลาะกันหรือการนิ่งเงียบการไม่คุยกันก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะคะความรักของทั้งคู่ราศีกันเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหา อาจจะจริงๆมันอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวนะคะแต่ทีนี้มัน กระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเครียดกดดันในช่วงจังหวะที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะ อาจจะมีอะไรที่จะต้องจัดการแก้ไขในเรื่องการเงินหนี้สินหรือปัญหาในที่ทำงานหรือปัญหาครอบครัวส่วนตัวของใครบางคน ก็เลยทำให้เราทั้งคู่มีความเครียดมีความกดดันพอๆกันนะคะมองว่าความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะนี้ มันอยู่ในช่วงของการจริงจังที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็เหมือนว่า เราอาจจะยังมีอีโก้ยังมีความนิ่งยังมีความ ที่แบบ งอไม่เป็นน่ะทุกคนอ่อนข้อไม่เป็นน่ะนะคะ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะดูหน้านิ่งเกินไปหรือเปล่านะคะหรือแสดงออกอะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันมีราชาดาบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มองว่าในความสัมพันธ์อาจจะดูน้ำตาลเบาไปหน่อย แต่ก็ยังมีความที่ยังอยากอยู่ด้วยกันยังอยากแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันอยู่นะคะ มาดูในส่วนของการ์ดนางฟ้านะคะความรักราศีกันย์ คนมีแฟนจะเป็นเช่นไรเดือนตุลาคมนี้ Retreat ช่วงจังหวะที่คุณทั้งสองอาจจะ เข้ามุมคนละมุมนะคะ เพื่ออยู่กับตัวเอง เพื่อทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เพื่อให้ตัวเองมีสติ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่พวกคุณห่างไกลกันก็ได้ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะคุยกันสองคนนะคะ คุยกันเงียบๆไม่ได้โชว์หวานออกสื่อ แต่แบบคุยกันในแนวทางของการปลอบใจกัน ในการหาทางแก้ไขปัญหา ในการที่จะ ประสานรอยร้าวที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะอ่ะต่อมามาที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีกันย์เป็นเช่นไร คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอาจจะเจอคู่ ที่เป็นอดีตชาติก็ได้ที่เข้ามานะคะ คู่ที่เข้ามาให้บทเรียนกับชีวิตทำให้คุณตื่นรู้ หรืออาจจะมีวิบากกรรมอะไรที่จะต้องชดใช้ในกันและกัน มันคือการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แรงดึงดูดบางอย่างที่มันมีเข้ามานะคะ ซึ่งตัวคุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเป็นทุกข์กับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะขึ้น นั่งสวดมนต์ไหว้พระนะคะ นั่งสมาธิเยอะขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์บางอย่างอาจจะยังไม่เป็นดังใจ แต่สถานการณ์ The World บอกว่าคุณจะไม่ทุกข์นานนะคะ เพราะว่าคุณจะหลุดพ้นน่ะ มันเหมือนแบบคุณจะเอาใจคุณเนี่ยไปโฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ อยู่แบบ The World เนี่ยไม่ได้เหงานะเรายังออกสังคมยังเจอผู้คนมากมาย แล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาจีบคุณก็ได้ หรือเข้ามาชอบคุณ คุณอาจจะมีการพูดคุยกับใครบางคน คุยในจุดที่สบายใจนะคะ ยังไม่ได้เอาตัวเข้าไปลงเล่นนะคะ มองว่าแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ราศีกันย์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความรักจะเป็นเช่นไร ตุลาคมนี้ The Empress 10 ถ้วย แล้วก็ 8 เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เรามีพลังงานแห่งความรักที่เต็มเปี่ยมไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ 10 ถ้วย ความรัก ความสมหวัง 8 เหรียญ ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่ว่า 10 ถ้วยอยู่ตรงนี้มันมี Judgment ตรงนี้ แล้วก็ The Empress นะคะ แม่หมอไม่แน่ใจว่าบางคนเนี่ย คนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า นะ หรือบางทีคนที่ไม่ชัดเจนอาจจะเคยเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่มันเหมือนว่า เรามีความสุขเกี่ยวกับความรัก มีความรู้สึก มีความปรารถนาดีให้ใครหลายคนนะคะ ความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโตแหละ หรือว่าเราทั้งคู่อาจจะยังวนเวียนในชีวิตกันอยู่ ค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ ในส่วนของคนที่ ไปเจอคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มอีกใบหนึ่งเนาะ Hierophant นะคะ อาจจะต้องมองในเรื่องของ การช่วยเหลือผลักดันกันมากกว่า Hierophant อาจจะเป็นเหมือนคนปรารถนาดีเป็นเพื่อนกันนะคะ 9 ดาบ 5 เหรียญ The Hermit นะ คนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าของเราก็ได้ เราก็เลิกลากันไปนะคะ มันมีแนวโน้มเนาะว่าเราอาจจะยังไปโฟกัสที่เขาอยู่ แล้วก็เหมือนขาดความสนใจ ขาดการเหลียวแลนะคะ หรือว่าถ้าเขามีครอบครัวอะไรอยู่แล้วเนี่ยจำเป็นจริงๆว่าจะต้อง ปล่อยวางปล่อยไปนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยเราไม่เคยรู้ว่าเขามีครอบครัวมาก่อนจนวันหนึ่งความลับต่างๆมันถูกเปิดเผยมาเรื่องราวบางอย่างมันเปิดเผยขึ้นมา หรือบางที ช่วงจังหวะที่ผ่านมาคุณไม่เคยรู้เลยนะคะ จนกระทั่งมาเดือนตุลาคม เทวดาเปิดหน้าเปิดตาเนี่ยนะทำให้คุณได้รู้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด กับข่าวที่มันมีเข้ามา คุณอาจจะได้รู้ว่าเขา มีแฟนไปแล้วนะคะ เขาไม่โสดแล้วนะคะ หรือว่าเขา ก่อนหน้านี้ก็ไม่โสดเลยนะคะ มันอาจจะมีเรื่องแบบนั้นเข้ามา เรื่องบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกมันไม่สมหวัง มันไม่เป็นไปดังใจ แต่ว่าสถานการณ์ The World คุณจะตื่นรู้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะปล่อยวางทุกอย่างได้ง่าย มันเหมือนแบบคุณจะตัดใจได้ง่ายๆนะ โอเค เขามีแฟนไปแล้วนะคะ โอ้ คนคนนั้นมีครอบครัวแล้วนี่นา คุณก็จะแบบเหมือนโอเค ฉันก็ไม่สนใจ ฉันมีตัวเลือกมากมายนะคะ อันไหนที่มันจะมาทำให้บุญฉันพร่องไป ทำให้บุญฉันด่างพร้อย ฉันจะสะบัดออกไปได้ง่ายๆนะคะ ในส่วนของการ์ดนางฟ้าว่ายังไงความรักราศีกันย์ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน1ใบ It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรัก แสดงว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีแฟนก็ได้ ไม่ได้มีครอบครัวมาก่อนก็ได้นะคะ Judgment คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ ช่วงจังหวะนี้อาจจะเข้ามาดึงดูดพลังงานกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นบุญกรรมสัมพันธ์ที่ตามกันมา เจอปุ๊บรักปั๊บชอบทันทีนะคะ หรือบางคนต้องบอกว่าคุณอาจจะได้พบเจอใครในช่วงจังหวะนี้ เรารู้สึกว่าถูกตาต้องใจดึงดูดกันมากๆ ฉันรู้สึกว่าหลงรักเขาหัวปักหัวปั๊ม มันอาจจะเป็นพลังงานที่ตามมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ อาจจะเป็นคู่บุญคู่กรรมกันก็ได้ที่เราได้เจอนะ บางคนอาจจะยังไม่เคยได้เข้าสถานะนี้นะคะ เดือนนี้คุณอาจจะได้เข้าก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนว่า คือบางอย่างเขาอาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไรชัดเจน มีการคุยอะไรต่างๆนานา คุณก็เลยอาจจะมาดูใน part ตรงนี้ก็เป็นไปได้ ต่อมามาที่คนโสดราศีกันย์นะคะ ราศีกันย์เป็นยังไงคนโสด มีโอกาสพบเจอความรักที่เป็นอดีตชาตินะคะ บุญกรรมสัมพันธ์กันที่ตามกันมานะคะ Judgment เข้ามา ต้องระวังนะ บางทีรักในครั้งนี้เราอาจจะหลงรักเขาหัวปักหัวปำคาดหวังในตัวเขามากๆ แล้วมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ได้เหมือนกันนะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานที่ดึงดูดเราเยอะๆมากๆนะขอให้เราตั้งสติ ไว้แล้วกันเนาะ <laughs> บางคนก็แบบดีเกินกว่าที่เราจะบรรยายนะคะ เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าตกหลุมรักอย่างจังขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยนะ คาดหวังเยอะก็เจ็บปวดเยอะนะคะ แต่มันก็ความรักมันก็คือการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เติบโต มันอยู่ที่ใจเรามากกว่านะคะ บางเรื่องมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เจ็บปวดหรือทรมาน แต่ ความรู้สึกอะมันเป็นที่ความรู้สึกอะว่าเรารู้สึกเจ็บปวดและทรมานกับมัน สถานการณ์ The World คนโสดไม่ได้เงาเงาแน่นอนนะคะ ช่วงจังหวะนี้อย่างที่บอกอาจจะเจอคู่บุญบารมีหรือคู่เวรคู่กรรมได้นะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราจากช่องทางการติดต่อสื่อสารเพื่อนที่เข้ามาอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานหรือการเรียนก็ได้ต่างชาติต่างภาษาได้หมด มีโอกาสพบเจอผู้คนมากมาย อะไรที่มันมีคนเยอะๆนั่นแหละ คุณก็อาจจะเป็นที่หมายปองของคนนะคะ ที่เข้ามาหลายเลเวลเหลือเกิน ก็เลือกเอานะคะ แต่มองว่าคุณยังไม่เลือกนะคะ เพราะว่าคุณก็เอาในจุดที่แบบเหมือนคุณสบายใจอะเหมือนพูดคุยกันในจุดที่คุณสบายใจ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ดทาโร่เพิ่มเติม ความรักราศีกันย์คนโสดจะเป็นเช่นไรเดือน ตุลาคมนี้นะคะ1ถ้วย การเริ่มต้นความรักใหม่นะคะ10เหรียญเกี่ยวข้องในเรื่องของงานธุรกิจ ผู้คนมากมายนะคะ7ไม้ ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีคู่แข่ง แล้วก็ Justice นะคะ ความสัมพันธ์ที่ต้องการอะไรที่มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจน แล้วก็ดูเหมือนว่ามีตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะ ที่จะต้องค่อยๆเลือกไม่ผลีผลามนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลลัคนาตุลได้ด้วย แม่หมอมองว่าความรักของคนโสดช่วงจังหวะนี้ เราเองก็มีคู่แข่งนะคะ คนที่เราหมายปองเนี่ยเขาก็เหมือนมีคนจีบเยอะเหมือนกัน หรือว่าตัวเราเองอาจจะมีคนเข้ามาชอบเราเยอะๆก็ได้ หรืองาน เราอาจจะขวางกั้นนะคะ ที่จะมีความสัมพันธ์แต่ Justice เข้ามา บอกว่าขอให้ใช้ สติในการเลือกค่อยๆเลือกค่อยๆดูกันไปอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าใครจะเป็น number one สำหรับคุณนะคะ ค่อยๆดูกันไปก่อนเพราะว่าบางอย่างเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขาอย่างชัดเจนแล้วก็แน่นอนว่าจะสติกเข้ามาคุณและเขาต่างมีตัวเลือก ไม่คุณมีตัวเลือกเขาก็มีตัวเลือกเหมือนกันความสัมพันธ์มันเลยเป็นอะไรที่ ยังดูกันอยู่นะคะยังไม่ได้เริ่มต้นที่จะเป็นแฟนหรือยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะรักแต่ว่ามองว่าราศีกันย์น่าจะรักเขาแล้วอย่างจังนะคะหนึ่งถ้วยคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้เนี่ย มันเหมือนใจเราเปย์ให้เขาหมดเลยอะ ทีนี้มาดูในส่วนของการนางฟ้านะคะความรักราศีกันย์คนโสดจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ Pay attention to the red flag ให้ความสนใจในธงแดงนะคะสัญญาณอันตรายบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยคุณรู้สึกว่าคนนี้ดูเป็นเหมือนคนที่นิสัยอาจจะ คุณอาจจะไม่ชอบเขานะคะหรือมีโมเมนต์ของความอันตรายที่จะเข้ามา เกี่ยวข้องกับคุณหรือมาทำให้คุณเสียใจในอนาคต หรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขาเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าหนึ่งนะคะอย่ามองข้ามสองเขาติดพนันหรือเปล่า เขาติด แอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะติดสารเสพติดอะไรหรือเปล่าหรือเขามีพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าวหรือมีอะไรที่มันน่าจะไม่ดีหรือเปล่าที่เขาอาจจะแสดงออกกับคนรอบข้างหรือคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักแล้วเราเห็นในพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะมองว่าอย่าเพิ่งเทหัวใจไปที่เขา justice เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาเตือนคุณบอกใช้สตินะอย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์หนึ่งถ้วยเนี่ยอย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์ความใสซื่อบริสุทธิ์ของคุณในการมองโลกในแง่บวกจนเกินไปนะคะคุณจำเป็นต้องมองด้วยตามหลักความเป็นจริงแล้วมันมีสัญญาณอันตรายบางอย่างที่เข้ามาเตือนคุณแน่นอนสำหรับบางคนอาจจะเจอ ใครบางคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณแล้วมองแต่ในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาปุ๊บเนี่ยขอยืมเงินเลยก็มีนะ ดังนั้น คนโสดต้องดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีสิทธิ์เลือกอยู่นะไม่ใช่เราไม่มีสิทธิ์เลือกนะเนี่ย สถานการณ์ The World มีคนชอบคุณมากมายอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกเลเวลไหนนะคะ อ่ะต่อมา มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรชาวราศีกันย์ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เดือนตุลาคมนี้ใช้จ่ายเงินให้ประหยัดนะคะใช้ตามเหตุและผล อย่าเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรสุรุ่ยสุร่ายนะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายที่คุณไม่คาดคิดที่จะต้องได้จ่ายก็เป็นไปได้คือมันเป็นรายจ่ายที่จำเป็นอย่างเช่นเราอาจจะเจ็บป่วยแล้วจะต้องเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ซึ่งเราไม่มีใคร อย่าคิดว่าตัวเองจะเข้าโรงพยาบาล <laughs> นะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดไงเราต้องได้จ่ายนะคะ ดังนั้นเซฟในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะแล้วก็คู่ที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้หรือวิบากที่เราเจอในจังหวะนี้มันอาจจะเป็นผลจากเวรกรรมนะอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมที่จะต้องมาชดใช้กันก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณอาจจะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ่อยขึ้นมันจะทำให้คุณใจเย็นแล้วคุณอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างหรือสิ่งเตือนภัยอะไรบางอย่างที่จะมีเข้ามาบอกคุณ มีสถานการณ์ The World ความสำเร็จความสมหวังบุญอุ้มส่งคุณจะไม่ทำให้คุณตกต่ำนะคะดังนั้นขอให้มั่นใจว่า ทุกภัยพานที่จะเข้ามากระทบคุณมันจะกระเด็นออกไปนะคะขอให้ราศีกันย์มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ